เฮ้ยเช้าแล้วแม่ก่อนหน้านี้ท้องทะเลมืดตึ๊บครับผมนี่เลือดไม่ได้ลดจากการไปฟัดกับเมกาโลดอนด้วยกันมานะเลือดลดจากแมงกะพรุนครับผม <laughs> มันลุมจอดลุมจอดครับผมเจอที่ไหนพี่ก็ฟาร์มด้วยเนาะจะได้ไม่เสียเวลาไง โอเคจอดถึงบ้านอ๋อเราอยู่ทางติดนี้ได้ว่ะ ตรงนั้นทำไมมีปลาโลมาเยอะแยะเลย มาทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก็ตุยกันหรอกแล้วนี่กระเป๋าของอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกเฮ้ยลูกเราตัวไหนตุยปะวะ เฮ้ยมีเนื้อปลาว่ะเดี๋ยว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 เอ้างานหยาบแล้วตัวไหนวะเฮ้ย เฮ้ย ลูกเราตัวไหนตุยเดี๋ยวนะ ตอนนี้เจ้าโลมาก็อยู่นี่หว่า เอ้า โลมาก็อยู่เดี๋ยว มีตัวไหนหายไปเฮ้ยบางทีก็จำไม่ได้ดิแต่มันมีเนื้อปลาด้วยนะ มันใช่เหรอวะเฮ้ยพี่เล็บยาวเต่าอยู่หมดพี่ดอนหมูอุดุดเดี๋ยว พาราตอก็อยู่ ตัวไหนวะตัว <laughs> เอาแล้วครับผมเหมือนมีตัวไรตุยหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าจะใช่มั้งไม่น่าจะใช่มั้ง อันนี้ปลาโลมามาเกยตื้นก็บอกว่าอย่าขึ้นมาไอ้นี่ไอ้พวกดิโลเนี่ยมัน ทุกคนครับผมแม่ ดิโลมันเกิดแถวๆนี้ด้วยอะประเด็นอะแล้วเราตั้ง passive ไงถ้าไม่ตั้ง passive คือมันจะลุมกัดไง เราได้เนื้อมาเยอะอยู่ครับผมเมื่อคืนนี่ได้ด้วยพิษแมงกะพรุน <laughs> โดนลุมกัดแทบตายปะโถ นี่รางวัลนะลูกอ่าเอาเผื่อไว้กินเดี๋ยวนอกนั้นพ่อไปทำเนื้อเน่าก่อน เอาให้ปลาโลมาด้วยปลาโลมาก็ถือว่าเป็นตัวสำรวจได้ดีครับผมถึงจะไม่ใช่ตัวบวกนะอย่างที่บอกครับผมมีเมกาโลดอนก็ฟาร์มเนื้อปลาได้เยอะเลย โอเค ไม่น่าจะมีตัวไหนหายเนาะ แต่มันกระเป๋าของใครล่ะทีเนี้ย สามเข่าก็อยู่เนี่ยดาวดีคูลัสก็อยู่ก็อยู่กันครบนี่ว่า แล้วใครใครมันมาตุยทิ้งกระเป๋าด้วยถ้ามันเป็นแบบว่าพวกลูกเรานะผมมันถึงจะมีกระเป๋าเนาะ โอเค เดี๋ยวย่างเนื้อไว้ด้วย เนื้อจะไม่พออ่าไว้กินด้วยครับผม ไม่มีฟางอีก โอ้โห ฟาง ไม่มี เราฟางไว้เยอะอยู่ครับผมต้องบอกว่าถ้ามีพี่เล็บยาวมาผมหรือว่าสามเข่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้สบายครับผมในเรื่องของการฟาร์มพวกฟางพวกไม้เนี่ยสบายบือ แต่ว่าเบอร์รี่เนี่ยถ้าฟาร์มเยอะจริงๆต้องเป็นพวกบอนโต้แต่เราไม่เอาหรอกเพราะว่ามันตัวใหญ่เกินไปครับผม แถวนี้เอาไว้บ้านหลัก โอ้ยังไม่โตเลยอ่ะสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เองเดี๋ยวก็รอครับผมเดี๋ยวเจ้าโดโด้ตัวนี้ก็น่าจะโตในอนาคต เดี๋ยวพี่ว่านะทุกคนตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะทำที่อยู่ไหมเป็นกรงไหมกรงให้พวกลูกๆเราบ้างครับผมว่าเราตั้ง passive บางทีเนี้ยไอ้พวกดิโลมันชอบแบบมาแอบกัดอะไรอย่างนี้เนาะไอ้ทำไมช่วงนี้ดิโลมันเกิดแถวนี้บ่อยอย่างว่าไม่ไปเกิดตรงอื่นบ้างไงดิโลฮะมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงหือหือมันวุ่นวายจังเลยเว้ย แถวนี้เราต้องกวาดให้หมดครับผมอย่าให้มีเหลือฮะดิโลแล้วจริงๆสร้างกำแพงขึ้นมามันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะอืมอืมจะวุ่นวายไปไหน แถวนี้ไม่น่าจะมีเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเราสร้างเป็นแบบกำแพงเออกำแพงก็ต้องวางระดับชั้นหนึ่งเนาะเอากำแพงหินแล้วกันครับผมเดี๋ยวเก็บไม้ไปด้วยอืมเอาให้หมดครับผมเก็บไม่หมด แถวนี้ห้ามมีดิโลแถวนี้เขตปลอดดิโลเว้ย <laughs> เราฟาร์มไม้ไปด้วยครับผมไม้ก็จำเป็นต้องใช้เพราะว่าหินน่ะเรามีเจ้าดาวดีโคลัสฟาร์มไว้เยอะอยู่แล้วครับผมสามสี่พันเลยโอ้ยเหลือเหลือสบายครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะสร้างล้อมรั้วขึ้นมาด้วยหินครับผมเราจะอัปเกรดให้แบบว่าตรงตรงที่อยู่เราเนี่ยเป็นหินเอาหินให้หมดเลยครับผมถ้าเป็นไม้เดี๋ยวมันก็กัดแตกได้ใช่ไหมล่ะ เนี่ยดูเราฟาร์มไม้โอ้โหได้อย่างเยอะ โอ้พี่เล็บยาวมาดีคือได้เป็นพันครับผมดาวดีโคลัสมาดีก็สองสามพันนะหิน <laughs> โอ้โหฟาร์มกันสบายเฮ้ยพืบครับผมตอนนี้ทรัพยากรเราเหลือเหล่ นี่แหละแต่เราจะวาง ให้มันต่อขึ้นมาครับผม ช่วงนี้เนาะ มันจะสวยไหมไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะเราเอาไว้กันครับผมเอาไว้กันพวกดินโลมันมาวุ่นวาย เดี๋ยวเราจะอัปเกรดช่วงฐานเป็นแบบหินด้วยครับผมเพื่อแบบว่าเวลามากัดพวก raptor เผื่อมันเผลอมาครับผมจะได้ไม่แตกนี่ครับผมอ่านี่เป็นแบบว่าฐานหินนะ เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นรั้วข้างล่างนะผมมันคนละอันนะมันไม่ใช่รั้วนะผมมันเป็นฐาน ส่วนรั้วอยู่นี่โอเคครบครับผม นี่โอ้ยใช้หินกับไม้นิดเดียวเองสบาย วันนี้ละสบายมา ได้เวลาขนหินแล้วลูกดาวดีโคลัสเห็นไหมเราฟาร์มไว้เหลือๆครับผมอย่างที่บอกคือเราฟาร์มเหลืออยู่แล้ว อ้าว ทำไมเอามาได้ดีละอ๋อเอามาได้ดีละนิดหน่อยเพราะตัวเรามันหนักโอ้โหแล้วตอนถ่ายมาจากดาวดีโคลัสคือถ่ายตุ้มเดียวได้เลย คือถ่ายออกมาทีเดียวหมดเลยครับผมแต่นี่โหเราต้องมาเอาทีละนิดเพื่อเอาไปให้ดาวดีโคลัสดี <laughs> เออดีอย่างนี้ก็ดี แต่ดาวดีโคลัสนี่มันดีจริงๆครับผมเรื่องการขนหินนะมันก็ลดน้ำหนักลงครึ่งหนึ่งเลยนะเฉพาะหินเลยครับผมเฉพาะหินนะไม่ได้พูดถึงเหล็กนะเหล็กต้องแองกิโลครับผม โอเค ฟางเรามีเหลือๆครับผมทรัพยากรตอนนี้ฟางไม้หินสบายมา เราจะมาทำกรงครับผม กรงเอาไว้ กันป้องกันนี่แหละป้องกันจริงๆป้องกันดิโลมันถึงก็ต้องใช้หินเลยปะวะ <laughs> มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะวันนี้ไม่มีอะไรนะผมทุกคนวันนี้มาทำรั้วเพิ่มครับผม ไม่มีอะไรแล้ววันเนี้ยอย่างว่าครับผมเราเล่นไปวันๆมันก็วันหนึ่งมัน มันได้แค่นี้จริงๆครับผมวันนี้ขอทำรั้วแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปอ่านทำอะไรต่อ อ๋อแล้วน้ำหนักหนูก็ ไม่อำนวยเลยนะ แบกไม้จนหนักขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เล็บยาวน่าจะแบกไม้แล้วน้ำหนักลดลงครึ่งหนึ่งเหมือนดาวดีคูลัสว่ะจะดีมากเลยครับผมเพราะฟาร์มได้เยอะไง ต้องเอาต้องมีพวกแบบบอนโต้อะขี้เกียจเอามาจากบ้านครับผม ไม่เป็นไรหรอกพี่เล็บยาวก็ฟาร์มได้เยอะละ โอเคครับผมเราค้าไปถ้าต่อมาแบบนี้มันมันอาจจะไม่สวยหรอกแต่มันเอาไว้ใช้งานด้วยใช่ไหม <laughs> เอาเป็นมุมไปนี่แหละครับผมเราจะต่อเป็นกล่องสี่เหลี่ยมมันก็ไม่สวยดิ อย่างน้อยมันต้องมีแบบเอ้ยยึกยึกยักยักหน่อยใช่ไหมครับผมฮะ <laughs> ศิลปะศิลปะไอ้ปามี่เขาเรียกศิลปะ เออ คนอื่นเขาทำไม่สวยแล้วเราเราทำไม่ได้จริงครับผม ความคิดสร้างสรรค์พี่ไม่ถึงว่ะ พี่ไม่ค่อยคิดอะไรสร้างสรรค์ด้วยจริงๆ <laughs> คิดไม่ออก <laughs> บ้านนั้นมันยังมาทำคลิปได้นะคิดดูดิขนาดไม่ค่อยคิดอะไรเลยนะ เออ นี่แหละผมเราวางต่อไปเรื่อยๆเราจะทำกรงแบบ ก็เดี๋ยวค่อยขยายเนาะเอาประมาณพอประมาณไปก่อนขยายเมื่อไหร่ก็ได้ โอเคนี่เราวางเห็นไหมวางกำแพงได้ครับผมพอเราวางฐานเสร็จวางกำแพงสวยเลย แค่นี้ก่อนครับผมมาสองชั้นก่อนเอาให้เท่ากรงโดโด้ไปก่อน ฮะเป็นไงสวยไหม วางไปเรื่อยๆครับผมยาวๆขึ้นมานี่ สวยงามครับผมฮ่าเป็นไงถือว่าสวยงามครับผมวู้ โอเคเราค้าไปอยู่ครับผมของยังเหลืออยู่ ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ย ในเมื่อมันเหลือแบบนี้เราไปต่อกรงโดโด้ก็ได้นะ ต่อกรงโดโด้ก็ได้ครับผมแต่เดี๋ยวพี่ขอทำประตูก่อนละกัน ใช่ดิกรงมันก็ต้องมีประตูดิไม่งั้นมันจะเข้าออกยังไง <laughs> ใช่ไหม สำหรับพวกไดโนเสาร์ตัวใหญ่ครับผมต้องบอกว่ามันใช้ประตูเล็กๆไม่ได้นะใช้ประตูแบบของโดโด้ใช้มันไม่ได้นะผมเราต้องทำไดโนเสาร์ gate ครับผมเป็นประตูแบบใหญ่ๆไปเลยเนาะแต่ไม่ถึงขั้นเบเฮมอสนะมันจะมีประตูหลายหลายระดับนะครับผมเกมนี้เนาะอันนี้บอกผู้เล่นใหม่ครับผมเนี่ยอันนี้ธรรมดาครับผมแต่ถ้าเบเฮมอสมันจะใหญ่แบบเอาไว้ให้พวกบอนโต้ไว้ให้พวกกีก้าเข้าอ่ะ แถวนี้คงเราคงไม่เอากีก้ามาไว้ครับผม <laughs> โอเค stone นี่ประตู สบายครับผมโอ้ยใช้ของไม่เยอะด้วยโอ้ยอย่างนี้ สบายผือ เอาละครับผมเราได้สร้างกันเลยฮะ อันนี้ประตูแค่พอแบบน่าจะความสูงระดับพี่เล็บยาวนะคิดว่าน่าจะประมาณนี้ครับผม โอเค โหของมันเหลือจริงๆอ่ะเดี๋ยวค่อยไปต่อกรงโดโด้เพิ่ม นี่แหละครับผมเดี๋ยวพี่วางไว้ตรงกลางเลยแล้วกันอ่าจะได้เข้าออกได้สบายๆครับผม ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันจะไม่อึดอัดกันไปใช่ไหม <laughs> เออ ยังไงเนี่ยหืมมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงฮะดิโลเฮ้ยมันชอบแอบเข้ามาจังเลยวะเฮ้ยโอ้โหคนยังสร้างไม่เสร็จเลยมันก็มาแล้วเนี่ยไม่รู้มันกัดโดโด้เราไปบ้างหรือเปล่า โอ้โห ไม่ป้องป้องกันไม่ได้เลยครับผมนั่นนั่นนั่น เก็บไปหมดครับผมเฮ้ยทำไมช่วงนี้มันเกิดเยอะจังวะมันอืมมันรู้มันรู้มันรู้หรือไงว่าเราจะสร้างกรงเฮ้ย เฮ้อเหมือนตัวเกมรู้ว่าพี่จะสร้างกรงครับผมเรียกดิโลมาเกิด <laughs> ปกติมันก็ไม่ค่อยมานะแถวเนี้ยอะไรของมันวะคนกำลังจะสร้างนู่นสร้างนี่โอ้ยเอาดิโลมาถล่มเฉย โอเคครับผมทุกคนถ้าเราสร้างเสร็จก็ไม่ต้องกลัวดิโลมันจะมาทำอะไรแล้วมันกัดหินไม่แตกครับผมดิโลเนี่ย นี่ไว้กลางๆเลยอ่าเป็นไงครับผมสวยสด พังพังกำแพงด้วยนะไม่ใช่เอาคาไว้อย่างนี้ครับผมเดี๋ยวเข้าไม่ได้ <laughs> เออแค่พังฐานกำแพงฐานกำแพงก็ปล่อยไว้ก็ได้ครับผมพังแค่กำแพง แม่เป็นช่วงสร้างบ้านก็มาว่ะโอเคใส่ประตู โอ้โห วันนี้ได้อะไรไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับผมไอ้คอมปี้อะไรของเองวะ ปล่อยไว้ไม่ได้ครับผมทุกคน ก็ยังไงก็ต้องจัดการมันอะเดี๋ยวมันมาลอดกัดโดโด้เราแล้วมันมาได้ไงวะเนี่ยปกติมีแต่ดิโล โอเค นี่ก็ถือว่าได้นะได้อะไรอยู่ครับผม อย่างน้อยดิโลมันก็กัดหินไม่แตกมาครับผมโอ้โหนี่เป็นไงไดโนเสาร์เกตวู้สวยว่ะ โอ้ยถ้าถามว่าวันนี้พี่ฮะได้อะไรบ้างฮะได้ทำรั้วครับผม <laughs> เอาของจริงเออ เออว่ะเป็นไงมันก็ถือว่าได้นะครับผมเดี๋ยวเราก็ทำรั้วให้สูงขึ้นเนาะมันจะได้ดูสวยหน่อยนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ว่ะอย่างเงี้ยมันต่ำไปครับผม โอเคก็ถือว่าใช้งานได้ระดับหนึ่งอ่ะเออ งั้นเดี๋ยวเราทำกรงเพิ่มด้วยดีกว่า ทำของโดโด้เพิ่มด้วยไหนๆก็ทำแล้วครับผมโดโด้ยังเป็นของไม้อยู่เลยฮะ เราเปลี่ยนเป็นหินดีกว่าเนาะพี่ดาว ไปพี่ดาว เราไปทำกรงโดโด้ต่อวันนี้แหละมันต้องได้มันต้องได้เดี๋ยวก็คืนก็ไปสร้างต่อให้มันสวยขึ้นครับผม เพราะว่าเราจะเอาเวลาทั้งตัวมาแบบเฮ้ย ทำกรงอย่างเดียวเลยมันก็ยังไงอยู่นะ <laughs> นี่ครับผมเราต้องต่อเติมเพิ่ม ของมันเหลือไง เออฐานต้องเป็นหินไม้ตัวมันต้องเป็นหินครับผมเออเป็นไม้ไม่ได้ละแล้วโดโดมันรอดได้เลยนะแบบเนี้ยโดโดน้อย ถ้าเราใช้แบบกำแพงหินอ่ามันน่าจะรอดไม่ได้ครับผม ปิดไปเลยอะทางนี้เพราะเราไม่จำเป็นต้องออกครับผมเดี๋ยวให้มันไปออกด้านข้างพอ โอเค เดี๋ยวพี่วางตรงนี้ให้สวยๆใหม่ foundation เดี๋ยวค่อยจัดแล้วกันครับผม ยังไม่มีแบบเขาเรียกไอเดียยังไม่ปิ๊งครับผมฮะ <laughs> วันนี้มันได้แค่นี้จริงๆว่ะทุกคนแค่แค่เราทำรั้วใหม่ก็น่าจะหมดวันแล้วล่ะ จริงๆซีรีส์นี้ไม่น่าจะได้จบร้อยวันจริงๆพี่คิดว่าจะร้อยวันเว้ยจบไม่ได้ครับผมร้อยวัน มันมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยอะแค่นี้มันก็ปาไปหกสิบกว่าวันแล้ว โอเค มันต้องมีประตูไง มันต้องมีประตูด้วยครับผมอ่ะสักสอง เอาสักสองเพราะว่าสองฝั่งครับผม ทำก็ต้องทำให้มันเหมือนกันไปเลยฮะ ใช่ไหมมีหินมีอะไรให้มันครบเซตครับผมฮ่ามันจะได้สวยๆ นี่แหละวันนี้แหละ <laughs> วันนี้คือสุดครับผมสุดกับการทำรั้วฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะวันๆเฮ้ยจริงๆวันนี้ทำแต่รั้วพอเว้ย นี่แหละเอา เอามันตั้งไม่ได้ครับผมต้องทำลายก่อน เผื่อผู้เล่นใหม่เดินทางแวะมาในช่องใช่ไหมเฮ้อนี่ทำรั้วยังไงนี่ครับผม ตอบโจทย์วันนี้ตอบโจทย์ <laughs> ตอบโจทย์คนอยากทำรั้วเออเป็นไงอ่ะ ว่าโดโดไม่ต้องกลัวภัยแล้วครับผมแบบนี้เลี้ยงกันได้สบายใจเดี๋ยวพี่ปล่อยตามธรรมชาติด้วยให้มันหยุดแต่ในกรง แล้วเดี๋ยวจะอัปเกรดกรงให้มันสูงขึ้นครับผมเอาไว้ทำช่วงกลางคืนบ้างนะ จะได้มีเวลาครับผม ไม่งั้นทั้งวันได้แต่กรงเลยนะ โอเคครับผม โอ้โหเป็นไงอะ อัปเกรดว่ะเขาเรียกว่าอัปเกรดว่ะหมดยุคไม้ไปยุคหินแล้วครับผมถือว่าสวยสดงดงาม เฮ้ย เอาทำไมบอนโต้มาอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เอาเดี๋ยวเว้ยพอดีเลยพี่ก็ไม่ได้แบบอยากเอามันมาจากบ้านครับผมบอนโต้แต่เราก็ต้องฟาร์มผลไม้แถวนี้ด้วยเพราะฉะนั้น จับบอนโต้ดีกว่าวะทุกคน เออต้องไปจับบอนโต้แต่เขาจะแบกของไปด้วยให้มันได้อย่างนี้ดิชายคนนี้ นี่แหละครับผมบอนโต้มันก็ดีนะผลไม้เราก็จำเป็นต้องใช้ครับผมพี่ตามข่าวฟาร์มช้าไปฟาร์มช้าไป <laughs> มาไหนๆก็มาแล้วโผล่มาแล้วครับผมหายากนะพี่บอกเลยโอ้เลเวลน้อยไม่เป็นไรเราเอาไว้ฟาร์มผลไม้มา จริงๆหายากบอนโต้แถวนี้มา เฟิบ มาดิตามมาตามมาตามมาบอนโต้น้อยโอ้ยคือจะมันกวาดทีเดียวนี่หายหมดเลยนะโดโด <laughs> จับตรงไหนไม่จับมาจับเดี๋ยวนี้มันกวาดทีเดียวหายหมดเลยด้วยมาตามมาบอนโต้ตามมาเรื่อยๆตามมาปึ๊บให้มันหลับก่อนนะใครจะหลับก่อนวะ มันน่าจะหลับก่อนไหมก่อนจะถึงเราหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าโดนแน่โดนแน่นัดหนึ่ง โอ้ย โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วคาดสลบใกล้แล้วเฮ้ยโอ้ยกระเด็นเลย <laughs> แล้วเมื่อกี้มันตีไม่โดนเหรอวะนึกว่ามันตีโดนไปแล้วโอ้โห เมื่อกี้มาฟาดเต็มเต็มหลังเอ้า โหเราอุตส่าห์วิ่งโอ้โหแล้วเราอุตส่าห์วิ่งหนีมัน <laughs> โอ้โหอุตส่าห์ดิ้งระยะที่ไหนเนี่ยมันจะหลับไอ้บ้าเอ้ยแล้วไม่มาหลับแถวบ้านเราอยู่ตะไกลมานี่โอ้โหบโต อย่าไปหลับตรงนั้นแถวนั้นมี raptor โอเคเรียบร้อยครับผม โหแล้วแถวนี้ดีนะไม่ไปไกลกว่านี้ไปไกลกว่านี้นี่มันมี raptor นะเว้ยแล้วใครจะดู ถ้า ถ้าบอนโต้ตุยก็คือตุยนะทุกคนแถวนี้มีจระเข้แต่ไม่ได้มีแต่ raptor นะเว้ย raptor ต้องไปอีกอีกนิดนึงอ่ะแต่แถวนี้มีจระเข้ว่ะ โอ้ โอเคเรารอค่าอาหารลงนิดหน่อยเอ้ยแต่ไม่ต้องรอก็ได้นะจริงๆแล้วอะแล้วตอนนี้หนึ่งทุ่มครึ่งแล้วด้วยหนึ่งทุ่มครึ่งในเกมโอ้โหวันนี้ตูได้แต่รั้วจริงๆด้วย <laughs> เออวัตโต้ โอเค ไม่เป็นไรอย่างน้อย จระเข้อย่ามากัดนะ ขอร้อง ไม่น่าจะปลอดภัยว่ะทุกคนแถวเนี้ย พี่ว่านะเดี๋ยวพี่ยัดเบอร์รี่ไปเลยดีกว่าครับผม โอ้โหเบอร์รี่ไม่มี จี๊ดเลยจี๊ดเลย โอ้ย เฮ้ยเอายาสลบรอไปก่อนเดี๋ยวกลับไปเอาเบอร์รี่ที่บ้านให้รอสักครู่นะปอโต้ ไม่น่าจะมีตัวอะไรมาหรอก มานี่พี่สามเขาพอขอหน่อย <laughs> เดี๋ยวก่อนเราจะไปจับบอนโต้ยังไงมันก็ยังไม่ตื่นง่ายๆหรอกครับผมเดี๋ยวขอทำปุ๋ยก่อนแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้วขอเคลียร์ดีละอย่างครับผมอ่าเราจะได้มีอะไรทำด้วยใช่ปะผลิตปุ๋ยต่อครับผมวันนี้ <laughs> ปุ๋ยตาอุดอุดครับผมปุ๋ยตาอุดอุดใครอยากซื้อมาซื้อได้ครับผมอ่า เราจะได้มีอะไรทำครับผมไหนๆก็รอบอนโต้แล้วคือมันใช้เวลาจับอยู่แล้วครับผมบอนโต้ให้มันหิวไปก่อนก็ได้ โอเคเราอัดอึของอูดอูดมาแล้วโอ้ย นี่ตัวเดียวบอกแล้วจับตัวเดียวพอครับผมเจ้าหมูไม่ต้องมีเยอะฮะ เดี๋ยวไปเจ้าหมูเรืองแสงในดันอีก เออ ยังไม่ได้ลง dungeon ครับผมเดี๋ยวพี่ขอเลเวลร้อยแล้วค่อยลง dungeon แล้วกันนะเดี๋ยวลงลงแน่นอนครับผมซีรีส์นี้มีลง dungeon แน่นอน เดี๋ยวเอาเอาพวกตัวเรืองแสงมาเลี้ยงแถวนี้เออแล้วก็เอาแถวนี้แล้วกลับบ้านให้หมดครับผม โอเค เราผลิตปุ๋ยไว้แล้วครับผมทุกคนอ่า เราผลิตปุ๋ยไว้แล้วในยังไงเราก็ต้องรออยู่แล้วครับผมคือถ้าเรามาแล้วเราไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเออไหนๆก็ต้องรอครับผม ทำปุ๋ยไว้ก่อนนี่แหละมันถูกต้อง ใช้เวลาเขาเรียกใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับผมอ่าเป็นไง <laughs> เออความคิดครับผมอันนี้พี่ไม่ได้เล่นแบบมีคอนเทนต์ว่าพี่จะต้องมาทำอะไรก่อนหลังเลยนะไม่มีครับผม จริงๆพี่ก็เล่นปูปูปลาปลาของพี่เรื่อยๆเนี่ยแหละมันก็มาในความคิดเองครับผม เดี๋ยวมาเอ้ย ออกมาได้ไงอะ โอ้โห ล้อมรั้วขนาดนี้ยังออกมาเฮ้ยมันเป็นคนยังไงวะเฮ้ยมันเป็นคนยังไงวะเฮ้ย ปึ๊บอืมแม่เดี๋ยวดิโลกัดตายหรอก แถวนี้ดิโลยิ่งดุอยู่ เฮ้ย โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่แน่นอนครับผมนี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โหยังไม่เต็มร้อยเลยครับผมตัวโคตรใหญ่ เอาละครับผมรอบนี้ได้ลินโลตัวใหญ่ไอ้โดดิโลตุ้ย <laughs> พูดถึงดิโลบ่อยไปหน่อยไอ้โดโดตัวใหญ่ว่ะ เอาว่ะเราจะได้ผสมต่อครับผมไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะ บอโต้น่าจะเริ่มหิวแล้วไหม น่าจะหิวแล้วครับผมแต่นั่นแหละมันก็ไม่ได้หิวอะไรขนาดนั้นครับผม เพราะเราเพิ่งไปเพิ่งกลับมาเองวันนี้เราก็ได้จับบอนโต้ด้วย วอโตนี่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มันใช้เวลาในการแบบจับนะผมถ้าเราไม่อัดยาคูณสามหรือคูณสิบไปเนาะแต่พี่ขอไม่อัดครับผมเลเวลมันน้อยแล้วมันจะเสียดายด้วย เสียดายยาเสียดาย ember ember ช่วงนี้อย่าไปเติมนะผมเกมเนี่ยพี่บอกไว้ก่อนนะ โห <laughs> แล้วตอนไหนมันจะนึกตื่นขึ้นมาวะเนี่ย สิบแปด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคจุดศูนย์โอ้ศูนย์จุดเก้าครับผม หนึ่งผลไม้ศูนย์จุดเก้าพรุ่งนี้แหละมั้งพรุ่งนี้ตอนเที่ยงอ่ะน่าจะจับได้ คิดว่านะ โอเคครับผมทุกคนก็ต้องรอเดี๋ยวคืนนี้ไปขอต่อเติมบ้านเพิ่มก่อนครับผมทุกคนมืดมากแล้วครับผมไปละ